สวัสดีครับผมวอมัชชานะครับวันนี้ผมจะมา cast เกม Stick War Legend ใน part ที่ part ที่เก้าโอเคเก้า โอเคครับวันนี้ ถ้าพูดผิด part ก็โทษทีนะครับเพราะผม ไม่ได้ดู โอเคนะครับอันนี้คือเซตที่ค้างไว้โอเคไม่ไม่อันนี้คือจัดเล่นเอง ครั้งต่อไปก็จะมารีวิวสายน้ำแข็งกันในโหมด ในโหมดแข่งขันนั่นแหละนะใช่ สายนี้ต้อง เข้าช่วงสาระดีกว่า เอ่อ ไมเนอร์น้ำแข็งมีความสามารถก็คือก็ปกตินั่นแหละก็แค่แช่แข็งศัตรูนะ อืมใช่ถ้าตี เฮ้ย ลดความเร็วหน่วยศัตรู ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่คงถ้าโดนตีน่าจะแข็งหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะอันนี้ก็ควบคุมโดยผู้เล่นแช่แข็งควบคุมผู้เล่นแช่แข็ง น่าจะเลือดแข็งแน่เลย พูดอะไรเนี่ย เป็นศัพท์เข้าใจยากอีกแล้วมามาช่างมันเถอะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็เล่นปกติเพื่อความง่ายดายก็ต้องใช้วิสาตลอด ใช่แล้ว โอ้โหหกสิบวิ อัพให้เต็ม เพื่อความสวยงาม ตามท้องเรื่องถ้าไม่อัพเดี๋ยวสู้เขาไม่ไหว ป้าบพร้อมลุย ที่ไม่อัพป้อมเนี่ยก็เพราะว่า เราเน้นบุกเราไม่เน้นกัน ตอนนี้น่ะเราจะมากันอะไรไม่ได้นะต้องบุกแบบเต็มที่เท่านั้น โอ้โหทองไม่พออ่ะ ไม่เข้าใจเลย เอออยากได้อ่ะอยากได้วิสาเพิ่มหนึ่งตัว มาแล้วฉันมาแล้วสองร้อยเก้าสิบไปหนึ่งทีเออนอนลง ช่วงนี้ก็อยู่บ้านไปก่อนนะครับ เพราะว่าเรารอตังค์เพื่อเพื่อรอกองทัพใหม่เราต้องยื้อไปก่อนตอนนี้ ไม่เป็นไรเรายังมีวิสาอยู่พ่อมดพ่อหมอเราเพิ่มอีกหนึ่งตัว เมื่อไหร่เงินจะมาหกสิบวิเมื่อไหร่จะครบหนึ่งนาทีครับเนี่ยโอ้โห ครบหนึ่งนาทีใจแทบขาด รอแทบรอใจแทบขาดอ่ะ <laughs> มันไม่โดนแช่แข็งเลยไอ้ไททันนี่มันกันสถานะมาแล้ว โอ้งไม่โดน มามามา ขอเพิ่มสองครับ เพิ่มสเปียร์ตันอีกสอง แล้วก็เอา อะไรวะเนี่ยโอ้โห ตีมันตีมันอย่าให้มันมีชีวิตรอด จัดไปหนึ่งดอก หนึ่งสองสามสี่เอ้า ยังไม่ได้โอ้อะไรอ่ะไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจเลย ยังไม่ได้อีกเหรอ ยังไม่ได้ไททันอีกเหรอ ไม่ได้ตัวตีป้อมอีก ไม่ไหวแล้วนะ ไม่อยู่แล้ว จะบุกอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว ขี้เกียจรอ ขี้เกียจรอจริงๆ ไม่น่าซื้อวิสาเลยอะ น่าจะซื้อไททัน โอ้ย ช่างอะ ขี้เกียจรอละ ไปเลยเพื่อน ฉันไม่อยากรอแล้ว จงแข็งซะ ไม่รู้ว่ามันแข็งหรือเปล่านะ เออ แข็งแข็ง ใช่ น่าจะเป็นถ้า ถ้าตีฝั่งเรา ฝั่งเราจะแช่แข็ง ฝั่งตรงข้าม ซึ่งมันก็จบแล้วล่ะตอนนี้ อ่ะ เออ เราต้อง เราต้องความ ความเท่ดิ เราต้องพาหัวหน้า หัวหน้าของเผ่าน้ำแข็งมา ซึ่งบังคับไปก็ไม่ได้อะไร เพราะมันก็วิ่งเท่าเดิมนั่นแหละ ก็ไม่อยากจะจบเลยนะ แต่ว่าเพื่อให้คลิปมันไม่ต่อเนื่อง เอ้ย ไม่ ไม่ยาวดิ ต้องต่อเนื่อง แต่ก็ไม่ยาว สองนาทีไป เรียบร้อยครับ ตัวต่อไป มาพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มสเก็ตบอร์ด ด่านนี้เหรอ เริ่มต้น Miner สิบสี่ ตัว อัพ Spearton ไป ให้หล่อเท่ แล้วก็ Miner สิบสี่ ตัว อัพให้ตันเพื่อความรวย จากนั้นเราเล่นสาย Wizard ก็อัพ Wizard เต็มเลย อย่างแรกเราก็อมทหารไว้ แล้วก็ขอรอ รอ Spearton มาก่อน ถ้าไม่งั้นเราก็จะไม่มีคนมาป้องกันฐานเรา มันก็จะส่ง Sword หน้าตูดมาตี เอาจริงๆเราเล่นสาย Sword ก็ได้นี่หว่า โอ้ย เออไม่ได้นี่หว่า จริงไม่ได้ ไม่ได้ มัน มัน มันต้องใช้เงินเยอะ ใช่ ใช่ครับ เป็นไงล่ะ เจ้าอ่ะจงแข็งซะ หยุด หยุดกาเถอะ ขอร้อง นี่ไง เนี่ยไม่ชอบเลยอ่ะ คือแบบถ้ามันแช่แข็งตอนมันกาเนี่ยแบบผมแบบเกลียดเหลือเกิน อ้าวมันก็อัพแบบสายเรานี่หว่า โอ้โห แข็งมา เฮ้ย <laughs> Miner Miner เดินได้ทั้งทั้งที่แข็งเนี่ยนะ โคตรโกง โอ้โห Miner พี่แกการ stun ด้วย ขอเสียบหน่อยครับ มาดวลกันเถอะ ต้องรีบแล้ว โอ้ย มันจะกาดทำไม อย่ากาด Why are you กาด ไม่ อย่ากาด ไม่นะเพื่อน มาแล้ว เอา เอา Wizard มาหนึ่งตัว แล้วก็ Spearton มาอีกสอง เพื่อเราจะได้มีพวกพ้อง เออ เราจะได้มีกี้กี้เอาไว้ช่วยลุมตบตั้งหกตัวเลยนะ หกตัวเลยนะ เฮ้ย Spearton เราได้เปรียบอะ Spearton เราตีไปสามทีอะ ก็คือเก้าสิบ แต่มันตีแค่สี่สิบ เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ เฮ้ย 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 มันปล่อย Wizard ออกมาสู้แล้ว ว้าว ตายแน่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องเอา Spearton เพิ่ม เดี๋ยวนะ โอเค Spearton ขอเพิ่มหนึ่งตัวครับพี่ มาแล้ว มาแล้ว พ่อมด พ่อมด <laughs> ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจะเคลียร์ สมอน ไปเลย กีกีของฉัน ระเบิดหลัง บูม สวย ต่อต่อขอวิสาทเพิ่มครับ แล้วก็กำลังพลสเปียตันเพิ่ม วันนี้เราอาจจะได้เล่นไททันกันจริงๆจังๆก็ได้ เออ ใช่ใช่ บึ้มบึ้ม เออ แตกไปวิสาท นี่มันเลี่ยมนี่หว่า ไปเลยบุกเลยบุกเลยบุกเลย ไม่รอไม่รอ ไม่รอแล้วนะ พวกนายมันน่าตูดเกินไป ไม่รอละ ต้องการไททันสักตัวมาตีป้อมเหลือเกิน มามาถอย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  เดี๋ยวระเบิดให้หนึ่งที มันต้องต่อเว้ย ไม่งั้นมันไม่ครึ่งหลอด อืม อุตส่าห์ถอยแท้ๆ แต่ไม่ครึ่งหลอดอีกแล้ววะเนี่ย โอเคครึ่งหลอดแล้ว กลับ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  กลับได้แล้วเพื่อน กลับมา มันตีป้อมไม่เข้า ครึ่งหลอดมันมีเลือด เลือดป้องกัน ตูนมากเลย มันบุกมายังอ่ะ โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว กดสั่งโจมตีกลับ เดี๋ยวทหารเรามันจะถอย ถอยทับเกิน มามา นี่ มาแล้ว โอ้โห อยากควบคุมเหลือเกิน ตัวนี้รอมานาน ขอ ขอเพิ่มครับ ขอเพิ่มครับ ปีศาจมาสองเลย เพื่อนเราไหวไหมเนี่ย กำลังมาครับ กำลังมา ถ้ามันปล่อยไททันมานี่ก็ อย่าว่ากัน โอเค กระทืบ ป๊าบ แช่แข็งกันหมดเลย มันเหมือนนิ่งเฉยๆอะ นิ่งแป๊บเดียวเอง ไม่เข้าใจเลย โอ้โห มาแล้ว อาร์เชดอน พวกนายอะ ตอด ตอดไม่มีปัญหาหรอก ทุบป้อมปัก ปัก เออ จริงๆก็น่าจะบุกได้แหละ แต่อยาก อยากรอไง ก็เลยต้องรอไททัน <chuckles> คือจะหล่อทำไมเนี่ย โอ้โห จะรอให้มันดูเท่เฉยอะ ต่อไปนะครับ รอบอะไรอ่ะ ขออ่านรอบหน่อยสิ อ้าว ไม่บอกรอบด้วย โอ้ รั้ว ผมชอบรั้วมาก เป็นด่านที่ดีมาก พรีเมียม เราจะได้ดูกองกำลัง เฮ้ย เรามาเล่นอะไรที่มันแบบอืดๆ อาดๆ ยืดยาด ยืดยาด <chuckles> สงครามอันยืดเยื้อ อืม เอาดีไหมอะ วิสาสักเจ็ดตัว สเปียตันสักสี่ตัว <chuckles> คิดได้ไงเนี่ย พี่จะยื้อเหรอ โอ้ ใช่นะ โอ้โห ไอ้พวกนี้ไม่อัพสวอตแบบนี้มันไม่เน้นพังกำแพง ไอ้นี่มันเน้นกำลังพล เฮ้ย มัน มันจะเน้นพังกำแพงหรือเปล่าวะ ไม่ ไม่รู้อะ บางครั้งก็มาแปลกไอ้พวกนี้ ไหน ยังไงครับ นิ่งแบบนี้ผมไม่รู้นะเนี่ย ควบคุมเป็นไมเนอร์ หุ่นสักหน่อย จะได้รวยสักที โอ้ มาเช็คมาดูมาส่อง โอ้ มันไม่ได้บวกเลยอ่ะ คือแบบต้องรออีกเหรอ โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม รอไป ใจเย็นๆ คุณวอร์มครับ คุณต้องใจเย็นๆ ยังไงต่อละทีนี้ พวกนี้ก็ขุดกันไป ถึงเวลาแล้ว วิซาร์ดออกมาสักที เพื่อเราจะได้ไปยืนค้ำหน้าไว้กันพวกนี้ จริงๆมันคงไม่คิดจะขุดหรอก มันคงไม่คิดจะบุกตอนนี้ใช่ไหม โอเค เรา เราจะไม่เอาสูตรยื้อแล้ว มา สเปียร์ตันสองตัว เผื่อตอนต้นเกมมันรีบบุกมาแล้วเราบึ้มมันไม่ทัน อืม เฮ้ย อ้าว มาแล้ว โอ้โห โอ้โห ว้าว สุดยอดไปเลยครับ จังหวะนี้ <laughs> เร็วจังเลยนะ ทำไมพวกนายมันขี้โกงกันชัดๆเลยเนี่ย วิ่งออกมาทีละตัวเลย โอ้โห เชี่ยมาก ไอ้ที่มันขุดไปเนี่ย คือมันขุดอากาศแล้วมันทำให้ มัน มัน มันง้างอะไรอ่ะ เฮ้ย เพื่อน นายง้างอะไรของ โอ้ โอ้ มันมาแล้ว รอบึ้มเลย แตกสาม สวยพี่สวย แบะ หยุดยิงเถอะนะ ขอร้อง เดี๋ยว เดี๋ยวมันเร็วเกินนะ กำลังพลเรายังไม่พร้อมเลย ครั้งนี้เอาแบบสายแบบไหนดี สายเรา เราเล่นตัวหลัก ไททัน ไททันตบดีกว่า เออ ฉันขอเป็นตัวหลักเลยก็แล้วกันนะ ซึ่งก็เล่นไททันกันตั้งหลายรอบแล้ว อยากให้มันบุกก็บุกมา ขี้เกียจแล้ว ไม่เอาอ่ะ เราจะไม่ประมาท ถึงจะเป็นระดับปานกลาง เราก็จะไม่ประมาท ปราบ เอ้ยอะ ถอยไปแล้วนี่ เฮ้ยอะ มันต้องบุกกลับมาอีกแน่เลย ไม่ ไม่ ไม่จริง ไม่จริง เฮ้ยอะ วันนี้อาจจะเสียงเปลี่ยนอีกแล้วเลย ไม่ ไม่เปลี่ยนหรอก เออ มันต้องเหมือนเดิมดิ มันไม่เปลี่ยนหรอก ก็พูดปกตินี่หว่า มา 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 เฮ้ย ยังนิ่ง ยังนิ่ง โอ้ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ร่างกายต้องการปะทะ I am so epic epic อ่า I am so epic Archidon Fire มา ตีเลย ผมไม่รอ ไม่รอแล้ว หัวมันร้อนเหลือเกินนะ ไม่อยากจะรอแล้วครับพี่น้อง บึ้มไปเลย กลับกลับกลับ พูดเล่น พูดเล่น รอพี่ยักษ์เราก่อน เดี๋ยวไม่มีตัวตีป้อมอีก คนมันเลือดร้อนเข้าใจไหมเอ้ยเร็วๆโอ้ เฮ้ยเฮ้ยพันห้าพันห้าเร็วพันห้า มาเร็วโอ้ไม่ไม่ไม่ได้จับไมเนอร์ขอจับยักษ์อืมเอ้ยไททันมาไปไปเพื่อน บุกบุก โอ้เยี่ยมจริงเอาวิสาเพิ่มหนึ่งตัวแล้วกัน ฮือ มาเลยพวกกี้กี้ โอ้โหกี้กี้หัวแตกกันหมดเลย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งรอข้าด้วยอย่าพึ่งรีบตี มันมีตัวฮิวนี่หว่า ตัวฮิล ฮิล ตรักเออ ไม่ไหวแล้วนะสลายไปซะอาเชดอนเบียบ เบียบ ขอตีหลังหน่อยครับ ว้าวสุดยอดไปเลยอ้าวฮิวกันแบบนี้อย่าฮิวหน้าด้านๆพี่ไม่ชอบคนฮิวหน้าด้านๆกระทืบแข็งห้ามขยับนะดีมาก ตี โอ้ไม่ค่อยอยากจะยืดโหมดนี้เท่าไหร่เลยส่วนใหญ่โหมดนี้มันแบบยื้อมากเพราะว่าติดรั้วเนี่ยแหละ เย่ รีบรีบเรียบร้อยแปม ต่อไป รอบชิงชนะเลิศแล้ว เออเออรอบชิงชนะเลิศแล้ว มาเฮ้ยเฮ้ยอะ เฮ้ย ชินละเทนเซ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละใจเย็นๆจะเล่นแบบนี้ดีไหมนะเออสูตรสูตรนี้ สวอต สามสี่ เจ็ด โอ้โหสเปียตันผมจะเล่นอะไรอะครับ อาจจะมีสิทธิ์แพ้ก็ได้นะถ้าเล่นอันนี้ อ๋อไม่เคยลองสวอตเลยอะ สายนี้มันมันมันมีสิทธิ์แพ้ด้วยโอเค โอเคผมเล่นแล้วกันนะ ผมเล่นละกันนะ <laughs> ผมเล่นละกันนะเปลี่ยนใจอยากเล่นเอออยากลองอ่ะอยากลองสวอตสักครั้งหนึ่งนะ ก็ถ้าแพ้ก็ไม่ว่ากันผมลองสูตรใหม่เฮ้ยเอาจริงดิโอ้โห อ้าวสวัสดีเพื่อน วันนี้เราจะมาโอ้โหโอ้โหมาแล้วมันมาแล้ว ใจเย็นๆก่อนครับใจเย็นๆก่อนครับผมยังไม่ได้ผลิตสวอตออกมาเลย กลับกลับกลับเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตีเดี๋ยวโดนตีเร็วเร็วเร็วสวอตสวอตสวอต สวอตบุกอีกแล้วว่ามันเล่นสูตรกันเลย เล่นสูตรเดียวกันนะไม่ชอบเลยนะ ฮึด โอ้ร้อยแปดพระเจ้าช่วย นิ่งเลยอ่ะนิ่งเลยร้อยแปดแบบนี้ มันบทเพลงแห่งความตายเอ้ยอย่าอย่าใจเย็นก่อนเพื่อนอย่าเลือดร้อน ใจเย็นๆก่อน ต้องรอทหารมาเต็มก่อนนะโอ้ย โดนไปหนักเลยนะเนี่ย เมื่อกี้เกือบนิ่งเลยอะเกือบนิ่ง เกือบนิ่งแล้วเฮ้ย ก็มา ก็มาเข้ามาเลย โฮ้โหเดด ไอ้ยะสู้ไม่ได้นะสิ ทหารก็สุขภาพดีกันทุกคน มาแล้ว เริ่มมาแล้ว ก็มาดิครับ ก็เข้ามา อยากเจอพอดี มาดิ เปิดประเด็นเหรอ ชอบเล่นเครื่องเหรอ เออ ตายไป เริ่มเยอะแล้ว เริ่มเยอะ เริ่มเยอะ เริ่มมีกำลังพลแล้วตอนนี้ ยิ่งคนมันเยอะ เลือดมันยิ่งร้อน ต้องต้องต้องการเพิ่มอ่ะ ต้องการเพิ่มไมเนอร์ เงินไม่พอจะผลิตจำนวน ไปเลย เออ มายกทัพตีกันอย่างนี้แหละ สนุกดี มันอาจจะตีหลายรอบหน่อย แต่ โอ้โห พูดคำเดียวว่าหัวแทบแตก skill หลอกล่อรู้จักเปล่า ตีป้อม ตีป้อม สับ เก้าสิบหก ถอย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 โซยโซยโซย ถอยเร็ว เฮ้เฮ้ไม่ได้กิน บอกเลยว่าไม่ได้กิน ไอ้ยะ มากันเป็นกองว่ะ เดี๋ยวเราจะอัดห้าสิบตัวให้นายรู้ซึ้งเลย ห้าสิบตัวเนี่ย ไม่ถึงหรอก เฮ้ย มันก็ไม่ธรรมดานะ สวอตเนี่ย มันก็ไม่ธรรมดานะ ไปเลย สิบเจ็ดตัวเราก็เอาอะ มา อือ แตกไปหนึ่งก่อน กาดกาดธนูไม่ให้ยิง ตายซะ ป้อมแตก เอาเอา จะอัพพิศาจทำเพื่ออะไร เฮ้ย บ้านะ สวอตนี่มันซูย่อยขนาดนี้ซูย่อย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดานี่หว่า ได้สูตรเพิ่มมาสูตรดึงแล้ว เฮ้ย ถ้าไม่ลองไม่รู้จริงๆด้วย โอ้โห โหดเกิน เฮ้ย ได้เหรอ อยากจะเชื่อเลย ว้าว โอเคนะครับ สำหรับวันนี้วอมัชชะขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณที่ทุกคนช่วยติดตามดูผมนะครับ ตอนนี้ผมมีสิบเจ็ดซับแล้ว